นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมโมหะเวรขะติธัมมะจาริง ธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังสสธรรมเมสุจินเนนทุกขติงขัดชติธรรมมจารีอิมัตสะทัมะปริยายะสะอัทโธสาทายสมมนเตหิสกจจังธรรมโมโสตบุตรินับดี าตมาจะได้แสดงธรรมมีกถาพันรนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องปฏิการเฉลิมฉลองศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มีความสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีเป็นของวิเศษเราท่านทั้งหลายคำสอนที่พระพุทธเจ้าแนะนำเรานั้นขึ้นต้นด้วยคำว่าธรธรทมนั้นอยู่ที่ตัวของบุคคลทั้งหลายคนทั้งหลายมีทมอยู่แล้วแต่ว่าเขา ไม่ได้ปฏิบัติธรรมจึงเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมร่างกายเรียกว่ารูปธรรมใจเรียกว่านามธรรมเมื่อเป็นเช่นนั้นเราจะทำอย่างไรถึงจะให้ธรรมนี้มีการพัฒนายิ่งขึ้นคนเหล่านั้นรับ ไม่ชอบความชั่วรักความดีอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องหลงผิดไปทำความชั่วอะไรที่สนับสนุนให้เขาได้มาทำความดีสิ่งต่างๆแวดล้อมในโลกที่เราพากันมองเห็นนั้นมีส่วนที่จะมายุยง ให้ตัวของเรานั้นหลงผิดมากมายกายกองเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้แสดงสิ่งที่ว่าบุคคลที่จะเป็นบุคคลทีเ่เป็นบุคคลที่สามารถรักษาคือรักษาความเป็นมนุษย์อยู่ได้นั้น จะต้องอาศัยธรรมะสองประการคือสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะนั้นเป็นธรรมที่มีอุปการหรืออุปการะมากแก่มนุษย์ทุกคนนั้นขาดสติสัมปชัญญะจึงได้ปล่อยให้สิ่งแวดล้อมที่มองเห็นนี่ มายั่วยวนทำให้เกิดความหลงผิดสิ่งที่มายั่วยวนให้เราเกิดความหลงผิดนั้นเยอะเงินทองข้าวของทรัพย์สินสมบัติบุคคลเหล่านี้บางคนก็มาชักชวนไปกินยาเสพติดบางคนก็มาชักชวนไปดิสโก้บางคนก็มาชักชวนไปเล่นการพน,นันบางคนก็ ชักชวนไปในทางปล้นสะดมสิ่งเหล่านี้ทำไมคนเนี่จึงได้หลงผิดไปตามเขาอยากไปปล้นก็เพราะว่าอยากได้เงินอยากไปยาเสพติดก็เพราะอยากสบายหรือว่าอยากที่จะได้เงินมากๆเกิดความโลภไปทำความผิดศิลผิดทำโกงต่างๆเหล่านี้ ้วนแล้วแต่ขาดสติสติของเรามีอยู่แต่ว่าทำไมไม่ใช่เพราะว่ากิเลสมันครอบหรือปิดบังซะแล้วเมื่อกิเลสมันครอบมองเห็นจัจั่ว่านี่คือกองเงินกองทองแต่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมแต่เขาก็ต้องทำ เพราะเหตุกิเลสครอบงำเมื่อครอบงำแล้วสติก็จะต้องหายไปเมื่อสติหายไปกิเลสมันก็เป็นเจ้าของบุคคลผู้นั้นก็พร่ำเพรื่อที่จะทำความชั่วไปได้ตลอดกรงกันข้ามบุคคลผู้ที่มีสติมีสัมปชัญญะมีความเข้าใจ เขาไม่ได้คิดว่าจะต้องไปรวยไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเอาอะไรให้มากนักมีชีวิตยอยู่เป็นปกติก็ดีแล้วแต่ว่าขอให้มีศีลธรรมให้มีความเป็นบุคคลมีเป็นผู้ที่มีเมตตาเมื่อมีสติแล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแก่เขาสิ่งนั้นก็คือเมตตา เมตตาจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อมีเมตตาเกิดขึ้นเขาก็เกิดการเสียสละขึ้นเมื่อเขากเกิดการเสียสละทำให้คนอื่นได้แนะนำคนอื่นได้เป็นตน้นแ่บบวชเป็นพระพอบวชเป็นพระล้วก็รักษาธรรมวินยัยรักษาธรรมวินยัยแล้วก็เทศไม่นนอกลู่นอกทาง เทศตรงต่อพระไตรปิฎกคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศให้ถูกผลทางว่านี่คือการละความชั่วนี่คือการประพฤติความดีนี่คือสิ่งงมงายอย่าไปทำสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดความโปร่งใสในชีวิตแนะนำ อันนี้ก็คือว่ามีเมตตาเพราะว่ามีสติมันก็ต้องมีเมตตามีเมตตาก็สามารถที่จะเทศให้คนอื่นฟังการเทศให้คนอื่นฟังนั้นไม่เทศหวังเอากันเทศไม่เทศหวังเพื่อที่จะเอาเงินเอาทองไม่เทศเพื่อหวังลาบสก,การะแต่เทศให้เขาเข้าใจว่านี่คือทางผิด นี่คือทางถูกอันนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจบุคคลผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาเต็มเปี่ยมดังเที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดสัตว์เวลาที่พระองค์เทศนานั้นถือว่าโปรดสัตว์พระพุทธเจ้าเทศทุกวันปะสายันเหตธรรมเทศนัง พุทธกิจของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ห้าประการห้าประการคือปุพนเหบินทปาตันจาตอนเช้าบินทบาตสายันเหธรรมเทสนังตอนบ่ายเทศให้โยมฟังปะโทเสภิกุโอวาทังตอนพลบคำ่ำเทศให้พระฟังอัทลร,รเทศเทวปัญหานัง ในตอนเที่ยงคืนเทศให้เทวดาฟังปัจจุเสวะกะเจกาเลพัพภะพเพวิโลกานังในตอนค่อนจะแจ้งพิจารณาดูสัพพเวนยสัต์ว่าใครมีบุญมีวาสนาตรงไหนพอจะรับพระธรรมเทศนาได้บ้างเมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่า บุคคลผู้นั้นได้มีบุญมีวาสนาพอจะรับพระธรรมเทศนาได้แล้วพระองค์ก็ตื่นเช้ามาก็เสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้นได้บรรลุมรผลทำวิเศษตามฐานาน,านุรูปนี่คือพระเมตตาพระกรุณาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราก็เช่นเดียวกันเราคือสาวก สาวกก็จะต้องดำเนินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพากันมีสติสตินั่นคืออะไรคือสิ่งที่ะระลึกขึ้นมาได้แต่การที่จะ,ะระลึกขึ้นมาได้มันต้องมี power มันจะต้องมีพลังมันจะต้องมีพลังจิตคือพลังจิตมันเกิดขึ้นจากอะไรพลังจิตเกิดขึ้นจากสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากสติสติคือความะระลึกได้อย่างคนที่ทําสมาธินึกพุโทโธพุโทโธถือว่ามีสติแล้วเมื่อมีสติก็เกิดพลังจิตคือกิจากจากการเกิดสติก็เกิดสมาธิจากการเกิดสมาธิก็เกิดพลังจิตจากที่เกิดพลังจิต พลังจิตก็จะเข้าไปฝังสนิทอยู่ที่ใจของคนเราทำมากเราทำน้อยพลังจิตเหล่านั้นจะกลับคืนเข้าไปสู่ใจของเราฝังสนิทติดอยู่ในใจของเรานั้นตลอดไปพลังจิตนั้นไปฝังสนิทติดอยู่ในใจของเราได้ยังไงในเมื่อมองก็ไม่เห็นนั่งสมาธิก็เลยเปื่อยไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเราลองคิดดูสิว่าในเมื่อเวลาเราเป็นเด็กเราไปเรียนหนังสือไปก็ไปเล่นกับเพื่อนกับฝูงเมื่อเล่นไปเล่นมาปีหนึ่งก็ไปปีสองก็ไปปีเก้าปีสิบก็ไปแล้วอะไรเกิดขึ้นกอไก่ข้อไข่เกิดขึ้นเอบีซดีเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของเขาอยู่ในใจของเรา แล้วมันหายไปไหมไม่หายแก่ก็ยังอยู่หนุ่มก็ยังอยู่ขอให้เรียนจบอย่างนี้นั่นแหละคือสิ่งที่เข้าไปฝังสนิทติดอยู่ในใจเช่นเดียวกันกับพลังจิตเทพคลได้พากันทำสมาธิเมื่อทำสมาธิแล้วจิตเป็นสมาธิก็กลายไปเป็นพลังจิต เมื่อกลายไปเป็นพลังจิตก็ฝังสนิทอยู่ในใจนั่นพอมาถึงคราวนาทีวิกฤตคือคนเราเนี่ยในเมื่อจะมีชีวิตนั้นไม่ใช่อยู่วันเดียวแต่อยู่ตั้งหลายร้อยวันหลายพันวันที่เราจะต้องผ่านมรสุมต่างๆของชีวิตผิดบ้างถูกบ้างดีบ้างชั่วบ้างที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตและสิ่งที่ผ่านเข้ามาชีวิตนั้น เราจะรับเอาอะไรเราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นในเมื่อเวลาที่บุคคลสามารถทำสมาธิทำจิตของตนให้มีพลังขึ้นแล้วเก็บไว้ในใจเขาเรียกว่าพลังสะสมไม่งั้นก็บุคคลที่เรียนหนังสือนั่นแหละพอเรียนไปเรียนไปก็สะสมตัวอักษรไว้เขาต้องการจะเขียนก็ต้องการจะอ่าน เราต้องการจะทําอะไรจากวิชาความรู้ได้หมดเช่นเดียวก,กันกับบุคคลที่สะสมพลังจิตเอาไว้เมื่อสะสมพลังจิตเอาไว้เรียกว่าเป็นการสะสมเมื่อสะสมมากเข้ามากเข้ามันก็กลายเป็นพลังหรือเรียกว่ากําลังกลายเป็นพลังจิตเมื่อกลายเป็นพลังจิตอย่างนั้นสะสมไว้อย่างนั้น เมื่อมีสิ่งที่ผ่านเข้ามาเพราะว่าชีวิตของเราจะต้องมีสิ่งที่ผ่านความดีผ่านมาความชั่วผ่านมาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถตัดสินได้ทันทีว่าอันนี้คือความดีอันนี้คือความชั่วมันก็ละความชั่วประพฤติความดีได้ด้วยอาศัยพลังจิตเพราะฉะนั้นการมีเมตตาหรือความที่เราปฏิบัติธรรมะ มันจึงเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวของเรานี่สามารถรักษาตัวของเราได้ธรรมะของเราจะได้ถูกพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นสิ่งที่ใช้ได้ตหากว่าพวกเรานี่ไม่สามารถที่จะพัฒนาธรรมะในตัวของเราออกมามันก็เหมือนกันกันกบทรัพย์สินที่มันอยู่ใต้ดิน เมื่อทรัพย์สินมันอยู่ใต้ดินเราไม่เอามาพัฒนามันก็เหมือนกับเราไม่มีอย่างประเทศเรามีทองคำอยู่ใต้มีน้ำมันอยู่ใต้พื้นดินหรือมีเพชรนินจินดาอยู่ใต้พื้นดินแต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะขุดเอาอเพชรอันนี้ขึ้นมาไม่มีปัญญาจะขุดเอาน้ำมันขึ้นมาไม่มีปัญญาที่จะ ขุดนะเอา,าทองคำขึ้นมาอันนี้มันก็อยู่ที่เจ้าของประเทศถ้าหากว่าไม่มีปัญญาคือว่าเป็นคนโง,ง่มันก็ทำอะไรขึ้นมาไม่ได้มีอยู่เปล่าๆแต่เราไม่ได้ใช้มันชั้นใดก็ดีร่างกายของคนเรานี่เป็นธรรมะและธรรมะที่ประเสริฐยิ่งกว่าเพชร ยิ่งกว่าทองคำด้วยแต่ว่าถ้าบุคคลไม่ขุดหรือบุคคลไม่ปฏิบัติพัฒนาให้รูปธรรมและนามธรรมนี้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องปล่อยให้สิ่งแวดล้อมปล่อยให้การขาดสติเกิดขึ้นเขาก็จะต้องล่มสลายล่มสลายหมายความว่า ตายเราก็ไปตกนรกเพราะทำความชั่วอันนี้แต่ว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแนะนำให้พวกเราเนี่ยเข้ามาปฏิบัติในธรรมะส่วนนี้เพื่อที่จะให้ธรรมะส่วนนี้มีการพัฒนาเช่นมันเป็นเพชรขุดมันขึ้นมาเอาไว้ทํำไมใต้ดินขุดมันขึ้นมาเมื่อขุดมันขึ้นมาแล้วมาทำอะไรอีก มาจารณัยแพทย์เม็ดหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านถ้ามันมีเป็นหมื่นเป็นล้านไม่รู้กี่ร้อยอย่างคนในประเทศไทยนี่ไปถึงหกสิบล้านเรียกว่ามีแพทย์ตั้งหกสิบล้านเม็ดอย่างเนี้ยแล้วไม่เอามาแล้วไม่ขุดต่างคนก็ต่างทิ้งกันซะมีจะมีขุดมาบ้างก็ไม่เท่าไหร่มันก็ผิดไปเราชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งก็อยู่ในตัวของเราพระพุทธเจ้าตรัสด,ดังนั้นทําไมเราจึงไม่ขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาพัฒนาการที่จะขุดเพชรขึ้นมาได้นั้นก็คือคําสองของพระพุทธเจ้าแนะนำไว้แล้วทุกขั้นตอนขั้นหนึ่งคือทานขั้นสองคือศีล ขั้นสามคือภาวนาขั้นหนึ่งคือศินขั้นหนึ่งคือสมาธิขั้นหนึ่งคือปัญญาสิ่งเหล่านี้จะเป็นส่วนที่พัฒนาสมาธิเป็นข้อสําคัญคือสมาธินี่เมื่อได้เข้ามาฝึกฝนจนกระทั่งเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วอย่างนี้เมื่อเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วพลังจิตนี้ก็จะมาปรับปรุงคือจะมาเป็นอโตมิ ในตัวของเราเนี่ให้เกิดพัฒนาขึ้นมาด้วยอาตโตมติถ้าเราพากันมีสมาธิอ,อบอๆหรือว่าฝึกสมาธิอยู่เรื่อยๆพลังจิตเพิ่มขึ้นมากขึ้นพลังจิตก็จะมาช่วยปรับปรุงเป็นอัตโมติให้บุคคลพวกนั้นมีความสำคัญมีความดีมีความสุขสารพัดที่จะเกิดความสุข สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเมื่อได้เพชรขึ้นมาแล้วเรานอนทับอยู่ทำไมขุดเจขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาเมื่อขุดเพชรเม็ดนี้ขึ้นมาแล้วอย่าไปขุดมาเฉยๆจารใยจารใยแล้วขายรับเงินมันก็ต้องเข้ามามันไม่ใช่มีเม็ดเดียวเนี่ยมันมีอยู่ในตัวของเรานับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราทำขึ้นมาแล้วอย่างนี้ก็เท่ากันกับว่าธรรมโมหเวรักติธรรมจารีเมื่อผู้ใดปฏิบัติธรรมพระธรรมย่อมรักษารักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ไปตกนรกนี่นี่คือคำที่หลวงพ่อได้ยกไว้เป็นอุเขปบ,บทในเบื้องต้นเพื่อที่จะให้เข้าใจว่า เมื่อบุคคลปฏิบัติธรรมพระธรรมก็ยอมรักษาเหมือนกันครับเรามีแพทย์แพทย์มีอยู่ในตัวของเราเราขุดแพทย์เม็ดนี้ขึ้นมาเมื่อขุดแพทย์เม็ดนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ขายเอาเงินมาเราก็กินตลอดชีวิตทีแรกเราก็รักษาพยายามทำเพื่อที่จะขุดแพทย์เม็ดนั้นขึ้นมา เมื่อขายแพทมันกับกลายเป็นเงินกลับมารักษาเราอีกทีหนึ่งให้เราได้รับความสบายเช่นเดียวก,กันกับเราปฏิบัติธรรมทำเซศศีลทำเซ่ทานทาเซออ่สมาธิให้เกิดเซ่ซึ่งปัญญามีไหมเราบริจาคทานมีไหมเรารักษาศีลมีไหมเราภาวนา มีไหมที่เราได้ศึกษาธรรมะต่างๆให้กว้างขวางมีไหมเราถามตัวเราดูเมื่อถามตัวเราเราไม่มีไม่มีนั่นก็เรียกว่าเรานอนทับนอนหลับทับเสร็จแต่ถ้าหากว่าเรามีเราก็จงภูมิใจเราสเสถิดว่าเราเกิดมาในชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดเราเกิดมาได้ประโยชน์ทั้งตนได้ประโยชน์ทั้งบุคคลผู้อื่นหมายความว่า ธรรมโมหะเวรักขติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณนะทุกขะติงขะชะติธรรมมาจารีธรรมโมก็คือธรรมนี่แหละทรามต้องเราต้องหมายถึงว่าตัวของเราเป็นธรรมตัวของเรานี้คือรูปธรรมและนามารมรวมกันเข้า ก็เรียกว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมและรูปธรรมนามธรรมนี่ไม่ใช่ของหามาได้ง่ายๆบางคนก็คิดว่าเอ้ยเกิดขึ้นมาเป็นคนไม่เห็นมันจะยากเย็นอะไรเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็เกิดเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ต้องเข้าใจว่าการที่จะมาเป็นคนสักคนหนึ่งและมีอายุมานั่งอยู่ที่นี้ไม่ง่าย ผ่านมารสุมมาเท่าไหร่เกือบตายมากี่ครั้งถึงจะรอดชีวิตมาถึงป่านนี้อย่างนี้เป็นต้นชีวิตนั้นเราเลือกเอาไม่ได้อยากจะไปเกิดบ้านคนรวยมันก็ไม่ได้ไม่อยากจะไปเกิดคนที่บ้านคนจนก็จะไปเกิดหรือว่าเราไม่อยากเกิดเป็นหมาเป็นควาย ก็ห้ามไม่ได้ถ้าเราไปทำบาปก็ไปเกิดเป็นหมา mm. เป็นควายได้อย่างนี้หรือว่าไปเกิดเป็นจุงจิ้งจกตุกแกอะไรก็สุดแล้วแต่มันก็ไปได้เพราะว่าการทำความชั่วเรามีลูกเรามีหลานเรามีญาติเรามีพี่น้องช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกกล่าวบอกว่าเธอเอ้ยนั่นน่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะ่าอยู่ที่ตัวของเธอแล้วเธอทำไมไม่รู้จักพัฒนามันให้มันเกิดเป็นเพชรน้ำหนึ่งขึ้นมาให้ได้ไปนอนหลับทับสิธิ์อยู่ทำไมอย่างนี้เป็นตน้นเรามีลูกสั่งลูกเรามีหลานสั่งหลานเพราะว่าลูกหลานเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากเราเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้นมาเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้อง ดูแลรักษามันมันก็จะดูแลรักษาเพื่อนฝูงในที่สุดเพื่อนฝูงของมันก็กลายเป็นสังคมสังคมนั้นเล็กบ้างใหญ่บ้างถ้าใหญ่ที่สุดก็คือสังคมโลกถ้าเล็กลงมาก็คือสังคมหมู่บ้านถ้าเล็กลงมาก็คือสังคมครอบครัวสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่อยู่ในธรรม ทพพระพุทธเจ้าว่ารูปประธรรมนามธรรมท,ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคำว่าสติและสัมปัชัญญะสติคือความระลึกได้สัมปัชัญญะคือความรู้ตัวเรียกมันมาให้เราเมื่อเรามีรูปประธรรมมีนามธรรมอยู่ทำไมไม่รู้จักปรับปรุงไม่รู้จักรักษาไม่รู้จักความพอดีส่วนใดที่จะ สมควรทำสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่ผิดจากทำนองครองทำยกเว้นแต่การที่จะยกเว้นได้ก็ต่อเมื่อเขามีสติมีสัมปชัญญะคำว่าสติคำว่าสัมปชัญญะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราพูดง่ายๆพูดได้ง่ายๆแต่ว่าเวลาที่จะทำสติสัมปชัญญะ ให้กับเรานั่นมันไม่ง่ายแต่ว่าก็ไม่ใช่เหลือวิสัยที่เราจะทำสติสัมปชัญญะอันนี้ให้เกิดขึ้นมาก็เราให้ได้เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเรามีจิตใจเรามีเมื่อร่างกายเรามีจิตใจเรามีครูบาอาจารย์มีที่จะแนะนำสมาธิให้กับเราไปเที่ยวแสวงหาผู้ใดแนะนำสมาธิ แต่ก็ต้องเวลาที่จะ,จะแสวงหาเรื่องของสมาธิก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาให้ถ่องแท้ว่าทำอย่างสมาธิอย่างนี้ถูกต้องแน่นอนถ้าหากว่าไปหลงในสิ่งที่บุคคลพาทำสมาธิแบบงมงายตลอดจนกระทั่งแบบที่หาที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้ อะไรต่างๆสารพัดมันก็มีแต่ว่าทางที่ดีที่สุดพระพุทธเจ้าแนะนำให้พวกเราพากันเดินสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณะอาภิสัมพุทธาจักขุกละียานการณีพระพุทธเจ้าได้ตัดสรู้ด้วยญาณของพระองค์ที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว สี่อสงไขยแสนกลับได้ความเป็นที่แน่นอนว่าหนทางกลางเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหมายความว่าไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปให้รู้จักว่านี่คือคณิกะสมาธินี่คืออุปจาระสมาธินี่คืออัปปนาสมาธินี่คือ รูปฌานนี่คืออรูปฌานนี่คือมัคนี่คือผลมัจสีผลสีและนิพพานหนึ่งอันนี้คืออริยสัจธรรมอันนี้คือหนทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุดเพราะฉะนั้นธรรมโมหะเวรัคติธรรมมจารีธรรมโมสุจินโนสุขมาวะตติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนเนณทุกขทิงขัดชาติธรรมจารีก็มีอัธาธิบายดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการะชนี ปุเรนติสาคารังเอวเมวอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพิโยวิวัชันตุสภโรโควินัสโตมาเตภวัตวันตรายโสุขีธิคายุโกภวะพิวาทนาเสริสนิจจังบุทธาปจายโนจตารโอธรรมวัทันติอายุวันโนสุขังพระลัง